สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Narathon air sevice Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้า JOMA ฟุตซอล TOPFLEX 2022 สีรองเท้าก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับ ในกล่องเปิดมาก็จะมีแบบป้าย JOMA นะครับ มีชุดเชือกสำรองให้ 1 ชุด สีขาวนะครับ วัสดุรองเท้าที่ทำก็จะมีหนังแท้ผสมกับหนังกลับนะครับ จะให้ความรู้สึกกระชับและมีน้ำหนักเบานะครับ รองเท้าฟุตซอล JOMA นะครับ ก็เป็นที่ฮิตในลีกสเปนนะฮะ จะสังเกตได้ว่าผู้เล่นชอบสวมใส่ JOMA กัน สำหรับชุดพื้นนะครับ เขาก็จะทำมาจะมีชุดรองชุดพื้นอีกทีนะครับ จะนุ่มๆหน่อยนะครับ จะช่วยในการซับแรงกระแทกนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวป้องกันอยู่ เขาจะทำออกแบบมาให้เพื่อสายจิ้มโดยเฉพาะนะครับ ไม่เจ็บหัวแม่โป้งหรือเจ็บหัวแม่เท้านะครับ เวลาจิ้ม ส่วนตัวรองเท้าจะมีรูระบายอากาศนะครับ ด้านหน้าและด้านบนของรองเท้านะครับ เพื่อให้ผู้เล่นสวมใส่รู้สึกสบาย ไม่อึดอัดขณะสวมใส่นะครับ ด้านหลังรองเท้าก็จะมีสลักเป็น TOPFLEX นะครับ สำหรับด้านในก็จะเป็น soft สีแดงนะครับ ยี่ห้อ JOMA นะครับ ส่วนตัวผมใส่ยี่ห้ออื่นๆ เช่นแพนจะอยู่ที่ 42 265 นะครับ แต่ JOMA ตัวนี้จะเป็น 41 นะครับ 265 เพื่อนๆคนไหนที่จะหามาใส่ลองเทียบไซส์ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงไปชมการสวมใส่เลยครับ สำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับ ก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ พื้นสนามเปียกลื่นหน่อย ก็ทำมาได้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Narathon air sevice Channel หน่อยนะครับ จะมีการรีวิวรองเท้าเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆอยากเห็นผมทำคู่ไหนหรืออยากให้ผมทำยังไง ช่วยติชมหรือคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ